พอดีอินเทอร์เน็ตมันมีปัญหาทุกคน ตอนที่ปั่นจักรยานน่ะ มาตรง ที่มีป่าโกงกางเยอะๆอ่ะ สัญญาณเน็ตหาย ก็เลยหายไป อ่า พาเพื่อนๆมาถึงแล้วนะคะ มาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ ชายทะเลบางขุนเทียนนะคะ ก็จะเป็นฟิล แบบนี้ สวยๆ เราน่าจะออกมาอยู่ไกล แล้วสัญญาณเน็ตมันน่าจะมีปัญหาใช่ไหม แต่ก่อนเนี่ยยังไม่มีตัวนี้นะ ยังไม่มี เขายังไม่ได้ทำตัวเนี้ยเข้ามา แต่ว่าไม่ ไม่ได้มาประมาณเกือบสองปีแล้ว อืม ที่ไม่ได้มาเนี่ย ถึงแล้วทุกคน ถึงทะเลบางขุนเทียนแล้วนะคะ เมื่อกี้อินเทอร์เน็ตมีปัญหาผ่านป่าโกงกางมา ผ่านป่าโกงกางมาแล้วแบบอินเทอร์เน็ตหายไปเลย ไลฟ์สดหายไปเลย <laughs> ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่แบบ คือมันก็สดชื่นนะ คือ ให้ดูร้อย สามร้อยหกสิบองศา อืม <coughs> แบบ สามร้อยหกสิบ องศานะจ๊ะ มาซึมซับบรรยากาศไปด้วยกันค่ะวันนี้ ทำตัวให้ว่างๆ หรือใครไม่ว่างนะคะ ก็มาเที่ยวทางออนไลน์ไปด้วยกันนี่แหละ วันพรุ่งนี้ก็จะไปทำงาน เราก็มาเติมพลังเนาะ เติมพลังให้ตัวเองก่อน เมื่อกี้ถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูในวิวบรรยากาศ พอดีอินเทอร์เน็ตมีปัญหาผ่านป่าโกงกาง <laughs> ผ่านป่าโกงกางแล้วอินเทอร์เน็ตหายไปเลย <coughs> วิวสวยไหมคะเพื่อนๆ ทักทายกันได้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่อยู่ในพื้นที่นี้นะคะ พื้นที่แห่งการเติมพลังบวกของเรา ก็ปั่นจักรยานมา ราวๆประมาณ สี่กิโล แล้วเรามาเจอสภาพแบบนี้ มันก็สดชื่นเนาะ เดี๋ยวปั่นไปอีก สี่กิโลปั่นกลับ <laughs> ก็เป็นการออกกำลังกาย อันนี้คือหอยนะเนี่ย มันเป็นหอยอะไร ทุกคน เป็นหอย เดี๋ยวจะพาไป ดูอีกมุมนะคะ
งานที่แจ๊บิน
อีกมุมก็สวยเหมือนกัน
เนี่ย พอเขาอยู่นอก
เห็นเจ้าหน้าที่นะคะ ลุงลุงเขาบอกว่า มันจะมีปลาตีน
เขาออกไปทำทุกวัน
ปลาตีนแต่ว่าตรงเนี้ย
แล้วว่าอยู่ดี ที่อยู่กับประสาททั้งวันไม่ยอม
มันจะ ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะมี
ให้ออกย้ายไปคน
แบบขึ้นไปอยู่ข้างบนน่ะ ตัวจะโต เดี๋ยวเดี๋ยวจะตามหาปลาตีน
อยู่เข้าคู่แล้วเหลือนี้ยาวเลย
เดี๋ยวเราตามหาปลาตีนกัน
งานเนี่ยทำมากินเหล้ากันเมากัน ก็เลยให้ย้ายไปอยู่ข้างนอกคนใหญ่คน อยู่นี่คน
เลิกงานก็มากินที่กันที่
ก็ข้าวไงก็กินก็ยังน้อยหน่อย ก็ยังทำงานทำอะไรแล้วอ่ะ กินเนื้อประสาทก็ดีแล้วหาหมอหลายเที่ยวแล้ว มันก็เลิกสามสี่วันน่ะ โปรยบาทตั้งหลายเที่ยว อยู่โรงพยาบาลเพื่อเพิ่มเออทั้งอะไร ทำละกัน กลางเดินมาละ อยู่ฟัง
เพิ่งเคยเห็นแต่ก็เห็นเข้ามา กั้งใหญ่ไม่มีนะ
นี่เนี่ยมันเข้าเนี่ย เพิ่งจะเข้าตัวลูกเพิ่งจะมา
โอ
แม่ยังไม่มา
้ โน่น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 โอ
บานเลย้
ยกั้งเราใต้น้ำเนี่ย
น้ำก็ ก็จะมันไม่ใหญ่ มีไข่ หน้านี้ก็น่าจะไข่ก็
ซึมซับบรรยากาศทุกคน ซึมซับพลังบวก ซึมซับพลังน้ำ พลังต้นไม้ <coughs> พาทุกคนมาเที่ยวถึงชายทะเลกรุงเทพแล้วนะ ชายทะเลบางขุนเทียน ต้องขออภัย เอ่อ ช็อตเมื่อกี้ที่ ที่เรา ปั่นจักรยานมากันน่ะ พอมันถึงตรงป่าโกงกางอ่ะ สัญญาณหายทุกคน
นี่หมึกนี่อารี หมึกกระดอง ผมดาว่ายมาแล้ว หมึกกระดอง น้ำยาตกมันจะได้ตัวแล้ว
ตัวขนาดนี้จะมีอะไรไหม
อยาก กินทั้งตัวเลย เลี้ยงทั้งตัวเลยอร่อยเลยเขาแว่ทอด แป้งทอด
เออนี่นะ
อืมแป้งทอดเลย เลี้ยงกินทั้งตัวเลย ชุบแป้งทอด ธรรมดาให้ข้าวไม่ได้ ก่อนนี้ไม่ต้องไปไหนยืนถงตรงเนี้ยพอแล้ว วันหนึ่งหลายตัวสิบตัวอีกตัว ปลาหมึกหมึกกระดอง
เข้า
ได้
เข้าไปสักนิดเดียว
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่เข้าหรอก
ไม่มา ได้ เลี้ยงตัวใหญ่เลี้ยงตัวสองโล แล้วแต่ใหญ่เล็ก โอ้ไม่ได้ตอ ตอ เกิดมาบอกให้ประมาณ
เอาไว้ถ่าย
ตรงนี้ไม่อยู่ไม่อยู่ที่เดียวก็อยู่ ตอนนี้อยู่ได้
สวยไหมคะ เนี่ย พามาถึง เทียนทะเลกรุงเทพแล้วนะคะ เขาเรียกว่าทะเลบางขุนเทียนค่ะ
ทอด
นกตัวนั้นสวยมาก ซึมซับบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติเราก็จะมาเติมพลังบวกค่ะ เติมพลังบวกไปด้วยกัน
ชอบเลยแบบ
ใครที่เคยมาแล้วนะคะ ก็น่าจะรู้ว่าว่ามันสวยแค่ไหน เออ ใครยังไม่มาก็ดูไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศ ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะตามหาปลาตีนให้ทุกคนดู เขาบอกว่าตรงเนี้ยตัวมันจะใหญ่ ไม่รู้จะใหญ่หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ เราจะผจญภัยไปด้วยกันทุกคน <coughs> ชาวชุมชุมชนชายทะเลบางขุนเทียนไม่ต้องการ อ๋อ อันนี้ก็จะแบบเขาปลูกป่าโกงกาง อ่า เขาก็จะเป็นการปลูกป่าโกงกางนะนี่เห็นไหม ไม่ต้องพูดอะไรมากมายเนาะ มันเป็น ฟีลบรรยากาศที่แบบเราสัมผัสได้อะ คือมันสดชื่น มันมีลม มีน้ำ มีป่า ไม่ต้องพูดอะไรมากมายเลย <coughs> เขาบอกว่ามันมีปลาตีนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ นี่เหรอ เขาต้องแอบ